เอาละครับสวัสดีคนก็วันนี้มาอยู่เกมแนวขายพวงมาลัยนะครับ ซึ่งคนไทยสร้างนะครับ จะแบบว่าเราต้องรับบทเป็นเด็กนะครับ เด็กที่ขายพวงมาลัยที่มีแบบฝุ่นควันเยอะแยะ แล้วก็กระตุกด้วยไม่รู้เป็นอะไร โอเค เอาเป็นว่าเกมนี้เป็นของคนไทยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามา setting มันมี ภาษาไทยด้วยเห็นไหม นี่ภาษาไทย นะ ว่าจะเกมนี้มันจะเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยมา โอ้ นี่มันเมืองไทยชัดๆ ก็ใช่แหละเมืองไทย แล้วเป็นอะไรกระตุก ไอ้ดูพวงมาลัยไหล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  มันจะกระตุกนิดหนึ่งอ่ะ ผมเล่นผ่านพวกแอป มันสามารถเล่นในมือถือได้ โอเค ในประเทศแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีวัฒนธรรมและความเชื่อ หล่อรวมกันเป็นชีวิตประจำวันนะ มีธรรมเนียมปฏิบัติถึงนิยมกันมากก็คืออะไรวะ แขวนพวงมาลัยนะครับ บูชาแม่ย่านางอะไรสักอย่างก็ไปอ่านเอา โอ้ยโอ้ย แขวนพวงมาลัยจึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติโอเค ด้วยเหตุนี้เราจึงมักได้เห็น คนขายพวงมาลัย กลางสี่แยก จราจรเสมอ เอาเป็นว่าอันนี้คือแบบ เรื่องราวของเด็กพวงมาลัยนะครับนี่คือตัวเรานะครับ ในเรื่องราวคุณจะได้รับเป็นบทเป็นคนขายพวงมาลัย ตัวน้อยนะ เป้าหมายของคุณคือ การขาย ที่สี่แยก เพื่อสอบเข้าโรงเรียนมัธยมในฝันเอาวะ คือไอ้เด็กเนี่ยคือมันต้องขายพวงมาลัยเพื่อเอาตังค์เนี่ยไปเรียน นะ นี่คือสี่แยก โอเค รถติดไฟแดง โอเค หยิบพวงมาลัย หยิบพวงมาลัยจากไหนวะ แล้วก็ต้องยังไงเนี่ย ต้องเดิน เดิน เดินไปเอานี่ โอ้ เดี๋ยว แล้วก็ยังไง ติ๊กถูก อันนี้กดนี่ ตึ๊บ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 อ๋อ เพื่อซื้อพวงมาลัยอีกที เยี่ยมกรูด แล้วกูต้องเดินยังไงเนี่ยฮัลโหล เดินก็ไม่ได้ด้วย อ้าว ไม่เป็นไรมันเดินไม่ได้วะนะ อ๋อ มันติด cutscene โอเค เอาบอสู ไหว้ละ ไหว้ละ เอาบอ อ้าวค้างไอ้ ผมจะขายพวงมาลัย ขาย โอเคแล้วก็เดิน เอาไปกูต้องมาเลื่อนเหมาวะเนี่ย โอเคผมขาย ซื้อผมหน่อยเถอะ ฮัลโหลโอเค กูด ไปดิไปดิ จัดไป เมื่อคุณขายพวงมาลัย คนขับจะทิ้งพวงมาลัยไหมคุณโอ เค แล้วเราก็เอาไปทำอะไรไปทิ้งเหรอ ทิ้งถังขยะใช่ไหม ทิ้งถังขยะวะ อันนี้เหรอ เปิดถังขยะโอเคเช็ค อันนี้ไปทิ้ง โอเคเยี่ยมครูด คุณเป็นงานแล้วนี่โอเค กดอะไรไม่ค่อยแรงก็ได้ เดี๋ยวรถข้ามเดี๋ยวรถข้ามต้องไปเอาพวงมาลัยมาก่อน กดเข้าไปโอ้พวงมาลัยเอาหมดอันนี้16 บาททำไมกูต้องซื้อวะเนี่ยทำไมไม่ร้อยเอาเองวะ สวัสดีครับ พวงมาลัยเอาเปล่าเอาไหม เอาไหมโอเคเอาก็ได้ วันนี้เสียงอะไรวะเนี่ยใครจะเอาพวงมาลัยอีกไหมครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยพวงมาลัยโอ้ยติด ผม พวงมาลัย เอาเปล่าเอาโอเคเอาเขาเอาโอเคครับเอาไปสักอันหนึ่งครับ เอาไว้ห้อยนะครับ เอ้ยรถออก อ้าวชิบหาย ชิบหายตำรวจ โอเคบอกว่าอุ้ยโดนใบเหลืองเข้าให้แล้ว ระวังอย่ากีดขวางจราจรในเวลาไฟเขียว โอ้ หากได้รับสายบริจะไล่ออกจากถนนโอเค ขอโทษโอเค แป๊บ3 ครั้งใช่ปะ แสดงว่าเราต้องควบคุมดีๆแล้วล่ะ เดี๋ยวปรับก่อน ช่างมันเป็นว่าไม่ต้องปรับแล้วล่ะ ไอ้ใครเอาพวงมาลัยอีกไหมครับนี่ครับพวงมาลัยครับพี่ชายครับ เฮ้ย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 เลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมขายผิดครับ <laughs> เกือบแล้วครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครเอาอีกบอ เนี่ยบอสู เอาอีกเอาอีกก็ได้ปะ ขอบคุณครับเอาไป รวยๆนะครับเฮงๆนะครับ เมียรักเมียหลงนะครับเอาไป กูกดอะไรก่อนเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คอมโบแล้วครับใครเอาอีกไหมครับอ้าวเฮียครับมันตันได้แค่นี้ครับ โอ้ยเด็กดีอย่าพูดไม่เพราะนะครับ โอเคไฟเขียวแล้วครับกูยังไม่ได้ทิ้งขยะเลยครับแม่งเต็มไปหมดแล้ว เอา รีบๆจอดครับผมจะข้ามถนนแล้วครับ เดี๋ยวแม่งสั่งกุยครับใบสั่งใบเหลืองอะ โอเคทิ้งขยะก่อนครับผมเดี๋ยวกูจะไม่ได้เอาเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแป๊บนึงครับผมเอาของก่อนครับเฮ้ยกูเลยครับแป๊บนึง โอเคเอาซื้อ ใครเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเคครับให้ว่องให้ไวครับเร็วๆครับกูรีบครับเร็ว เร็วอีดอก เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เอาสักอันไปเร็ว โอ้มันซื้อได้แค่นี้เหรอ9 8 7 6 5 4 3เราต้องรีบ1รถ กูจะโดนไหม ไม่โดนว่ะ โอเคยืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับรถวิ่งผ่านก่อนครับ สัตว์เดี๋ยวกูตายครับ ต้องเอานี้ไปทิ้งอีกแล้วเหรอ โอเครถหยุดแล้วครับแล้วกูไปทางไหนได้ครับ เอ้ยทางนี้ก็ได้ว่ะโอเค โอเคถังขยะโอเคเล่นเป็นเมาส์แม่ง ลำบากเหลือเกิน โอเค แล้วก็ไปครับไปเอาของครับเดี๋ยวขายให้คนนี้ก่อน อันนี้อะไรอะ finish อะไรมึง ขายของก่อนครับแป๊บนึงครับ ต้องขายของก่อน ขายของก่อนแป๊บนึง เพลงมันจะดังไปถึงไหนเนี่ย โอเค เรียมกรูด โอเคแล้วก็เอา เพลงอะไรมันจะขนาดนั้นวะ แต่ โอเค อยู่นี่ครับ เดี๋ยวมันกด จบวันเอ้า ไม่ทันครับ1 สัปดาห์ วันหยุด1 สัปดาห์จบลงแล้วการ ที่ต้องไปโรงเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์แสดงว่า เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปขายถูกปะ แล้วพอวันอะไรเลิกเรียนเราจะไปดูเราโอเค ตามนั้น โอเคแล้วก็ค่าใช้จ่าย40 บาท โอเคกูต้องได้เท่าไหร่วะนะ180โอเค ความเครียดอ๋อมีความเครียดด้วยความเครียดมาบวก10ปิดฝ่าฝืนจราจรโอ้ยจะผาย อันนี้คืออะไร ไฟเขียว อันนี้คือ ต้นทุนที่ซื้อ200อันอื่น แสดงว่าเราได้กำไรมาที่80ป่ะวะ ไม่รู้ เป้าหมาย ไปที่สนามเด็กเล่นโอเคสนามเด็กเล่นมีแล้ววะ เจ้าหนูได้มาสนามเด็กเล่นใกล้ๆบ้าน ห่างออกไปไม่กี่นาที สนามเด็กเล่นในวันหยุด ครื้นเครง ไปด้วยเหล่าเด็กๆ เจ้าหนูไม่ค่อยอะไรวะมาที่นี่ในวันธรรมดาเลย เพราะเขาต้องขายพวงมาลัยเลิกเรียนโอเคโอ้เป็นเด็กดีเว้ย แต่เรื่องมันเยอะจังวะ ในบรรดากลุ่มเด็กๆนั้นมีรุ่นพี่ของเจ้าหนู เขาแก่กว่า1 ปีแล้วมันเท่าไหร่วะ และตอนนี้ได้ขึ้นชั้นประถมแล้วโอเค โอเคเนี่ยเหรอใส่แว่นเนี่ยเหรอ โรงเรียน เดียวกันเราหยุดเหรอโอเค ช่างมันข้ามไป โอเครับรางวัล ที่บ้าน โอ้บ้านใครวะเนี่ย อันนี้โรงเรียนอะไรวะโรงเรียนเทศบาลเป็นโรงเรียนรัฐในพื้นที่ที่มีระดับใช้ได้ระดับแข่งโอ้มันต้องแข่งแล้ววะ โอเคมันให้แบบติวหนังสือหรือสนามเด็กเล่น ติวหนังสือป่ะนึง กูต้องใช้สมองกูละ ใช้สมองกู สมองอันน้อยนิด เพื่อบวกเลขอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาติวหนังสือนะผู้ชม ติวหนังสือกัน ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าโอเคพร้อม มา ชิบหายละ เท่าไหร่วะ11เชียร์ไม่เหมือนกันด้วย4 บวก 3ได้6อ้าวเฮียได้7โอเคบวก1 6โอเค0 0ได้0เฮียไม่ได้3 4 3 4 7โอเค3 6 3 6 3 6 9โอเคลบ6 8 2อ้าวเกียร์ลบ2ด้วยเหรอวะ4 ลบ 2เป็น2 7 บวก 4เป็น เท่าไหร่วะ11 0 3 3ไอ้เหี้ยไม่รู้6 7เป็นลบ2เอาลบ1ไอ้สัตว์ไม่รู้ ลบ1 1 1เหรอ9 2เหี้ย7ทั้งแมง เอาเฮ้ยคะแนนสูงสุด ไม่ติดอันดับเลยเหรอ มั่วจัดหยุดด้วยภาษาผ่านไปติวหนังสือได้ปะติวหนังสืออีกรอบ ทักษะติวหนังสืออีกรอบได้ปะ ใจเย็น เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะเราเย็นด้วยนะ ต้องแต่งตัวโอ้แต่งตัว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  แต่งตัวใจเย็นอีกแกมึงก็จะใจเย็นอย่างเดียวเลย ทักษะ โอ้มีแบบ ดาวแต้ม เขาเรียกว่าอะไรวะไหว้สวยทำให้เราไหว้สวย ทำให้เราไหว้สวยแล้วก็ทำให้ความสามารถไหว้เห็นแต่ลูกค้าเพื่อดึงดูด มาซื้อของได้โอ้ แบบว่าทำให้ลูกค้าเนี่ย ชอบเราในสิ่งที่เราไหว้นะ โอ้แต้มนิดเดียวทักษะมันไม่เปิดอะไรสักอย่างแล้วกูต้องกดเลย มันเต็มไปหมดแล้วมันหมดแล้วจบแล้วโอเค ไป1 สัปดาห์ที่เราโง่โอเคไม่ใช่2 สัปดาห์ละ โอเคทักษะไหว้กัน สวัสดีครับสวัสดีครับเอาไหว้ดิ ไหว้ดิเอาไม่ไหว้ อ่ะ อีหยังนี่ ทำไมผมเลื่อนบ่ได้ อ๋อต้องลองไหว้ก่อน ไหว้ดิ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้ โอเคจัดไป ซื้อ แล้วก็ ขายสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ ต้องกดค้างสวัสดีครับสวัสดีครับได้เอาเปล่าเอาเปล่าหน้าด้านนะครับ เอาหรือไม่เอาครับเอาเหอะเอาไม่เอาเฮีย เอากูไหว้ละเอาเหอะเอาเหอะเร็วๆ เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อกินขนม ฮัลโหล โอเคคิดนานยังว่าเอาเออนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเอานิดหน่อยเอง อ้าวกดไม่ได้ โอเคเอาไปเถอะแน่ พวงมาละกี่บาทเอง โอ้ เออมันมีสองคันวะอ๋อนี่เริ่มต้นเหรอวะ โอเค เดี๋ยวรถชน ต้องไปข้าม โอเคไม่ต้องไหว้ก็เอาโอเคสวยเนี่ยต้องพี่ต้องอย่างเงี้ย ขอให้แบบเจริญก้าวหน้านะครับเจริญก้าวหน้านะครับเอาอีกเปล่าครับเอาอีกไหมครับ เอากูไหว้ละครับเอาเหอะเดี๋ยวเอาเหอะรถตุ๊กๆนะ เผื่อรถพี่จะแรงขึ้นนะโอ้เอาเหอะ เฮ้ยนนเอาครับอันนี้คิดก่อนเอาด้วยโอเค เอาไอ้กูลืมกดติ๊กถูก จัดไปพี่ชายโอเคกูรีบครับเดี๋ยวรถออกครับ เร็วครับอีสัตว์เร็วครับเร็วขอโทษครับที่พูดไม่เพอครับ โอ้ตาย อันนี้ก็ยังไม่ได้ทิ้งครับเดี๋ยวขอไปทิ้งก่อนครับเร็ว มันจะ4 วิแล้วครับรถชนครับโอเค ต้องทิ้งพวงมาลัยเก่านะคุณผู้ชม แล้วก็ กากบาทโอเค รถหยุดครับส้มหยุดกันไม่ใช่นั่นรถหยุด3 2 1ฝ่าไฟเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมไปเอาของก่อนแป๊บเดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่วันนี้วันอะไรวันตอนเย็นเหรอ สักครู่นะอู้ไม่ต้องไหว้อันนี้โอเคเอาหมด โอเคครับผมครับเร็วๆครับรีบๆครับกูรีบถอนรีบๆเอา โอ้ติดติดติดครับโอเค เอาไป เอาไปเอาไว้ไปห้อยคอบ ดิเอาเลยไม่ใช่ใช่ โอเคเอาไปห้อยรถนะครับรถจะได้แรงๆนะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ โอเคติดรถครับ ไม่ใช่ครับส่งแก๊สอะไรกูวะเนี่ย เฮ้ย5 4แล้วครับเร็วๆครับกูจะโอเคผมรออยู่นี่ครับกูจะว่าอย่างนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้เมียรักเมียหลงเมียจับได้ว่าผัวเป็นชู้นะครับ โอเคครับ ไปเลย เร็วๆกูจะข้าม ได้ยัง กูโดนอีก เอ้ยข้ามแล้ว รีบข้ามก่อน เดี๋ยวมันจะโดน อะไรเมาส์กูอยู่ไหนนะ เอ้า โอเคโอเคกาบาท โอเคแล้วก็แปล กระติกเอ้ย เลย เมาส์อยู่ไหนเนี่ย โอเคกดรัว ซื้อเยอะโอเคแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับ ขอแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บเดียวไอ้เหี้ยรอไม่ไหวแล้ว98แล้วครับ98765แล้วครับผมก็รีบกันนะพี่ เอ้ยเมาส์หายครับ กดทันปะเนี่ย โอเค รถชนนะครับเอาเรียบร้อยครับกูโดนอีกแล้วครับอีเหี้ย กูยังไม่ทำอะไรโดนเลย วิ่งตัดหน้า ไฟเขียวพี่จุดครับพี่หยุดโอเค มันคือเทคนิคการขายครับ โอเค ผมเอ้ยถ้าผมขายพวงมาลัยเก่ามันจะเป็นไงวะ โอเค เดี๋ยวเราขายพวงมาลัยเก่าให้ดู มันเป็นไงวะ มันจะโดนปะวะไม่โดน ไอ้เหี้ยมันขายไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยผมก็ ไป ต้องไปทิ้งถังขยะอีกแล้ว เอาทิ้งเอา ทิ้งอ๋อมันทิ้งอย่างนี้ได้วะ เขาไปหมดแล้วแต่ตอนเย็นแล้ววะ กี่โมงวะเนี่ย เวลาจะหมดแล้วครับผู้ชม เร็วลบนิดลด โอเคเวลาเหลืออีกนิดเดียวติดครับติดครับพี่ครับ เมาส์หายเลยซื้อ โอ้ยเหี้ยลำบากจริง โอเคเร็ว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  เร็วครับพี่เร็วๆครับผมจะซื้อเวลาผมจะหมดแล้วครับ5 วิแล้วครับ3 2แล้วครับหมดเวลาครับ ซื้อยังทันอยู่ครับ โอเคจบวันครับได้อยู่ครับ เฮ้ยเหนื่อย2 สัปดาห์ที่ผ่านไป วันจุดอีกอาทิตย์ที่ผ่านมาเอ้ย ในวันหยุดคุณพ่อเหมือนจะมีข่าวมาแจ้ง คุณพ่อเจ้าหนูทำงานพ่อค้าขายพวงมาลัยเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ เขาได้ลองหางานทำดูแล้ว แต่พบว่างานประจำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่โอ้ ขายพวงมาลัยนั้นยืดหยุ่น ในบางวันรายได้ดี อ๋อนี่เหรอพ่อโอ้พ่อวัยรุ่นจังวะ แล้วแม่ถูกเงินโอเค เรื่องราวมันเยอะเหลือเกิน โอเค ค่าใช้จ่ายไป50ผลกำไร100 กว่าบาทโอ้นี่ได้ทุนอยู่โอ้ความเครียด10โอ้จราจร10โอเคพักไปเพียงแค่นี้ก่อนมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ในเรื่องผมไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับมันจะมาเล่นแบบ ชิวๆกันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดแชร์ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับขออภัยด้วยที่หายไป กี่ชาติก็ไม่รู้โอเคไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าหรือว่า part หน้านะบ๊ายบาย